ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีกรกฎนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า 25 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมนะครับ ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านว่าในสัปดาห์หน้านั้น เป็นสัปดาห์แห่งการตักตวงความรู้ ประโยชน์ใส่ตัวเอง นะครับเป็นสัปดาห์ที่คุณจะทุ่มเทให้กับ อะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องของงาน นะครับซึ่งมันก็จะนำไปสู่เรื่องการเงินด้วยนะครับที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าอะไรก็ตามนะครับที่คุณตั้งใจอยากจะทำให้มัน สำเร็จนะครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาให้พยายามปรึกษาผู้รู้ผู้ที่มีเขาเรียกว่ามีองค์ความรู้ที่จะแนะนำคุณได้ ซึ่งมันก็จะไปได้ดีจริงๆด้วยนะครับในสัปดาห์หน้า วันจันทร์และวันอังคารนะครับเป็น2วันแห่งการศึกษาหาความรู้เป็น2วันที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมจากงานหรือทักษะอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเองนั้นมีความ เก่งมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับหรืออาจจะได้รับมอบหมายงานบางอย่างที่มันทำจากองค์กรของคุณที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความก้าวหน้าขึ้นในเรื่องของความสามารถ วันพุธนะครับเป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยภาระเยอะสิ่งที่ต้องจัดการเยอะมากแล้วคุณเองยังจะต้อง ทุ่มเทให้กับอะไรบางอย่างอย่างมากมายทีเดียววันพฤหัสนะครับให้ระวังบริวารลูกน้องนำเรื่องจุกจิกใจมาให้สำหรับชาวกรกฎที่มีลูกน้องอยู่ระวังลูกน้องนี่แหละจะนำเรื่องจุกจิกใจเรื่องทำให้เรารำคาญใจมาให้พอมาถึงวันศุกร์ก็แฮปปี้ขึ้นนะครับวันเสาร์จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดในเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักอาจจะหงุดหงิดกับใครสักคนหนึ่งซึ่งเราหวังว่าเขาจะแสดงออกกับเราแบบหนึ่งแต่สิ่งที่เราได้รับอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับพอวันอาทิตย์ก็แฮปปี้ขึ้นสรุปแล้วสัปดาห์หน้านี้ภาพรวมๆเนี่ยเป็นเรื่องของงานซะเยอะก็จะไม่เยอะได้อย่างไรในเมื่อดาวไปลอยกลางฟ้าอยู่ตั้ง4ดวง นะครับพบลอยกลางฟ้าในหลักของโหราศาสตร์นั่นก็คือภพการงานนั่นเอง นะครับดาวไปลอยอยู่4ดวงก็ถือว่าเยอะมากทีเดียวทำให้ตัวคุณเองนั้นจะต้องง่วนง่วนอยู่กับไอ้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆตรงนี้นะครับส่วนในเรื่องการเงินนั้นดาวเจริญการเงินโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในภพลอยกลางฟ้าเช่นกันงานคือเงินเงินคืองานคิดแค่นี้ครับมีอะไรก็ทำแม่งไปเถอะนะ มันมีแต่รายได้มีแต่อินคัมที่จะเข้ามาทั้งนั้น ย้ำนะครับว่าดาวการเงินไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าอยู่ในเรือนการงานได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่กับดาวพุธคู่วิชาการ งานคือเงินเงินคืองานมีอะไรก็ทำแม่งเข้าไป <laughs> ได้เงินทั้งนั้นแหละนะครับ นะแล้วก็ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเองก็อยู่ในเรือนในภพสุภะนะครับนี่แหละถึงบอกว่าผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนั่นแหละดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนเนี่ยเขาเรียกธรรมเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะ เรื่องความรักนะครับเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเก็บงำความรู้สึกตัวเองมากไปนิดนึงไม่ค่อยกล้าที่แสดงออกรักใครนึกถึงใครชอบใครควรจะแสดงออกให้เขารู้ควรจะบอกหรือควรจะติดต่อให้เขามีความรู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกในแบบเดียวกับเขาความรักก็จะเดินไปได้นะครับขอให้โชคดี
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี